การที่เราได้เจอวิกฤตโรคระบาด เราสามารถ ที่จะมีชีวิตที่เป็นปกติสุขได้อย่างไร การที่เราเจอภาวะวิกฤตแบบนี้ บางคนมีภาระมีหนี้สิน ผลกระทบหลักก็คือการค้าขาย แล้วก็ สำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำ สำหรับผู้ที่ทำงานราชการ หรือว่ามีทำงาน เอกชนทั่วไป ก็อาจจะไม่มีผลกระทบเท่าไหร่นะ แต่คนที่ ต้องหาเช้ากินค่ำจะมีผลกระทบมากกว่าคนทั่วไป รายได้ลดน้อยถอยลง ค่าใช้จ่าย ค่าเช่า ค่าน้ำค่าไฟ ไม่ว่าจะเป็นค่าโทรศัพท์ ค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ ทุกวันนี้ทุกคนต้องมีภาระที่ต้องใช้โทรศัพท์ และเป็นการที่เรียกว่าต้องเรียนออนไลน์ ลูกก็ไม่ได้ไปเรียนโรงเรียน ก็ต้องเรียนออนไลน์ ก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็ต้องใช้เงิน การที่เดินทางชีวิตเราต้องมีเงิน และการที่เราไม่มีงาน ไม่มีรายได้เข้ามาเหมือนปกติ เหมือนทุกครั้ง เหมือนที่ผ่านมา อยากให้ทุกคนเข้าใจว่า ทุกปัญหา ล้วนมีทางออก การที่หลายๆคนคงมองเห็นว่า ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ ที่ดูสวยหรู ดูว่าใครๆก็อยากทำ เป็นอาชีพในฝันของหลายๆคน เช่น นักบิน สจ๊วต หรือว่าแอร์โฮสเตส ก็จะมีผลกระทบเป็นอันดับต้นๆเลยนะ ในช่วงที่เรียกว่าการเดินทาง การปิดประเทศ หรือว่าการ ที่ สายการบินต่างๆ ปิดตัวลง แล้วก็หยุด ระงับการเดินทาง ก็ทำให้ผู้คนเหล่านี้ต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง บางคนก็หันมา ขับแกร็บหรือขายอาหาร ทำอาหารไม่เป็นก็ต้องมาฝึกทำ แล้วก็เหมือนการที่เราต้องมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นการพัฒนาตนเองไปอีกด้านหนึ่งนะ เพราะว่าวิกฤตตรงนี้ทุกคนต้องเหมือนกับ สามารถที่จะพลิกผัน ตนเอง เปลี่ยนแปลงตนเองเป็นคนใหม่ที่ไม่ได้อยู่กับที่ และไม่ได้อยู่ในสภาวะที่เป็นเหมือนเดิมอีกต่อไป เราก็ต้องแก้ไขในสิ่งที่เรา จะต้อง ทำให้ชีวิตเรานั้นน่ะ อยู่ต่อไปได้ วันนี้อาจารย์แม่อยากบอกนะคะว่าคุณค่าของชีวิตเราอะ การที่เรา ไม่ว่าจะทำหน้าที่อะไรก็แล้วแต่ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองทั้งหมดเลย แต่การที่เรายึดบางทีบางครั้งเรายึดในสิ่งที่เราเป็น เรายึดในหน้าที่การงานของเรา มันก็ทำให้เราอะ ไปต่อไม่ได้ เราก้าวไปไม่ได้ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสภาวะ ความคิด แล้วก็ความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริง ที่เราสามารถที่จะประคอง ตัวเราแล้วก็ครอบครัวเรา ให้ สามารถฟันฝ่าวิกฤต ช่วงนี้ไปได้ ก็ขอให้ทุกคน มีพลัง แล้วก็สามารถ ก้าวผ่าน อุปสรรค ก้าวผ่านสิ่งที่พบเจอ แม้แต่คนที่ทำงานราชการหรือทำงานเอกชนที่มีเงินเดือนประจำ ก็ยังเรียกว่า ยังมีความกังวลแล้วก็ ไม่สามารถทำงานได้ปกติเหมือนเดิม เพราะว่าต้องมีความหวาดระแวง มีความกลัว มีความกังวลใจว่า คนที่ทำงานหรือว่าสิ่งที่เราต้องไปพบเจอ จะทำให้เราเป็นผู้ติดเชื้อหรือว่าติดโรคนี้ไหม ในช่วงที่โรคระบาดเนี่ย ในช่วงที่โควิดระบาด ก็ทำให้เรามีความ ไม่มั่นใจในการดำเนินชีวิตเช่นกัน บางคนจิตตก แล้วก็มีคน ที่เรารู้จัก แม้แต่ไม่ได้อยู่ใกล้เรา ว่าเป็นโรคนี้ เราก็ทุกข์ แล้วเราก็ กลัวว่าเราไปเจอเขาไหม จะอยู่ใกล้เขาไหม แล้วเราจะเป็นไหม ก็มีภาวะที่จิตตกเกิดขึ้น ก็ขอให้มีสติให้มากๆ แล้วก็ อย่าคิดลบ <coughs> อย่าทำลายชีวิตตัวเอง เพราะว่าชีวิตทุกคนมีคุณค่า เราหันมาที่เรียกว่าจะพาตนเองอะ พลิกผัน ไปในทาง ทิศทางที่เรียกว่า เปลี่ยนแปลงไป ไม่ว่าจะด้านใดก็แล้วแต่ เรามีศักยภาพ เรามีความสามารถในตัวเอง เราก็สามารถที่จะ พาชีวิตเราอะนะให้ผ่านวิกฤตไปได้ เราไม่ต้องขอความช่วยเหลือจากใครมากเกินไป เราต้องช่วยตัวเองก่อน และอีกอย่างหนึ่งว่า เราไม่ต้องโทษใครทั้งนั้น เรามองที่เรียกว่าความจริง ว่าสิ่งที่เราเผชิญนั้นน่ะ มันเป็นการที่ทุกคนก็ต้องเจอเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ ทุกที่ก็เจอเหมือนกัน ถ้าเรา ช่วยกัน ป้องกัน แล้วก็มีวินัย แล้วก็ช่วยกันแก้ไข ทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจ แล้วก็ขอให้ทุกคนมองเห็นคุณค่าในตัวเองให้มาก อย่าคิดสั้น และอย่าคิดลบ ชีวิตเราอะเกิดมาได้ในชาตินี้ เรายังทำอะไรที่ เรียกว่าสร้างกรรมดี ให้กับสังคมและโลกใบนี้ยังไม่มากพอเลย เรายังมีคุณค่าที่เราจะใช้ร่างกายเรา ทำหน้าที่ในสิ่งที่ดีๆต่อไปได้ และขอให้เรายื่นโอกาสให้กับตัวเราเองที่เราจะมีพลังในการต่อสู้ชีวิตที่จะฟันฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปให้ได้นะคะ วันนี้ก็สาธุเจ้าค่ะ